สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้น้องตรีก็พาเลาะอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน เลาะชมความเจริญของถนนเมืองไทย นี่ก็ยังอยู่เขตต่างจังหวัดนะคะทุกคน ต่างจังหวัดที่นี่ก็คือถนนเชื่อมต่อนะคะ น่าจะอยู่เขตเชื่อมต่อจุดเรียกว่าอะไรอะ อำเภอนะคะ อำเภอด่านขุนทดนะคะ อยู่อำเภอด่านขุนทด ซึ่งกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองนะคะ ก็เชื่อมต่อมาจาก ก็ออกมาจากตำบลหนองบัวโคกนะคะทุกคน ตำบลหนองบัวโคกก็มุ่งหน้าสู่ด่านขุนทด เพื่อจะไปสู่อำเภอสีคิ้วนะคะทุกคน และค่ะ วันนี้ก็ชมบรรยากาศบนท้องถนนหมายเลข 201 ไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ พูดถึงด่านขุนทด หรือว่าอำเภอด่านขุนทดนี่ก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งเนาะทุกคนที่ขึ้นกับนครราชสีมาหรือว่าโคราชเนาะทุกคน แต่ว่าจุดนี้นะคะ หรือว่าอำเภอนี้ก็จะมีหลายอย่างนะคะทุกคน โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อย่างเช่นเพิ่นเรียกว่ามีกังหันลมด้วยนะคะ อยู่ที่ด่านขุนทดนะคะ มีกังหันลม ชมบรรยากาศที่ว่าเพิ่นเรียกว่าผลิตพลังงานกระแสไฟฟ้านะคะ และถนนหนทางนะคะ บางจุดบางพื้นที่นะคะ เพิ่นก็ขยายทางออกใหม่ ปรับปรุงใหม่ แล้วก็เฮ็ดให้ถนนหนทางสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ อันนี้เราใกล้จะเข้าสู่ตัวเมืองด่านขุนทด หรือว่าอำเภอด่านขุนทดเนาะทุกคน น้องตรีก็ได้ยินชื่อเสียงมานานนะคะทุกคน ก็ครั้งนี้ก็ผ่านมาอีกรอบที่ 2 หรือรอบที่ 3 นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าเจริญระดับหนึ่งเลยนะคะ ถือว่าเจริญเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นห้าง หรือว่าเขาเรียกว่าจุดศูนย์รวมเศรษฐกิจก็ว่าได้นะคะ ที่เราเห็นนั้นนะคะ ก็เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนหรือว่าพื้นที่นะคะ ตรงไหนที่มี เขาเรียกว่าเขตชุมชนเนาะทุกคน เขตชุมชนเพิ่นจะทำสะพานลอยนะคะ นี่ถ้าพูดว่านี่คือบ้านนอกไหม ก็ไม่เชิงว่าบ้านนอกนะคะ แต่ว่าความเจริญนี่ โอ้โห เจริญมากเลยนะคะ เรียกว่า ถ้าภาษาบ้านน้องตรีก็ว่าบ้านนอกนะคะ ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือชนบทนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะคะ สี่แยกนะคะ โอ้โห ก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่แบบ เขาเรียกว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ว่าไปถึงกรุงเทพได้ แต่ว่าเราก็สามารถใช้ทางลัดหรือว่าแยกไปอีก ออกลพบุรีได้นะคะทุกคน แต่ว่าน้องตรีก็ไม่เคยไปนะ ถนนเส้นนี้นะคะ ถนนเส้นนี้น้องตรีไม่เคยแยกไป แต่ว่าน้องตรีไปแต่ทาง เขาเรียกว่า อำเภอหนองบัวโคกเนาะทะลุไปได้แต่ว่าน้องตีเห็นป้ายออกด่านขุนทดมีนะคะตรงที่ทางแยกเราสามารถออกลพบุรีออกสระบุรีได้อุ้ยพูดถึงไปทางสระบุรีนี่ไปทางเขาเรียกว่าลพบุรีเนาะทุกคนแต่ว่าเขื่อนป่าสักชลทิศนะคะป่าสักเขาเรียกว่าเขื่อนป่าสักชลทิศหรือเปล่าคะทุกคนถ้าหากน้องตีพูดก็ผิดก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะนี่คือตัวเมืองด่านขุนทดนะคะทุกคนก็เจริญมากมีร้านค้าร้านขายโดยเฉพาะร้านขายรถนะคะร้านขายรถน้องตีจะเห็นร้านขายรถแทรกเตอร์ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์นะคะหรือว่าร้านขายรถมือสองเนี่ยน้องตีก็เห็นนะคะแล้วก็ยังเป็นจุดศูนย์รวมแล้วก็มีตลาดด้วยนะคะทุกคนมีตลาดด้วยนี่คือเขตชนบทนะคะเขตชนบทก็เจริญมากอีก39กิโลถึงอำเภอสีคิ้วนะคะอีก39กิโลดูเสาไฟส่องสว่างเกาะกลางถนนนะคะจะมีเสาไฟส่องสว่างตลอดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเสาไฟเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นนะคะเนี่ยทั้งถนนทั้งเสาไฟทั้งสะพานลอยนะคะก็ได้มาจากภาษีของคนไทยทั้งนั้นเลยนะคะคือคนไทยหรือว่าพี่น้องชาวไทยเป็นเจ้าของร่วมกันทั้งประเทศนะคะไม่ใช่แค่ของคนหนึ่งคนเดียวนะคะเป็นเจ้าของทั้งประเทศทั้งทุกคนน่ะที่ถือสัญชาติไทยก็แล้วกันเนาะทุกคนใช่ไหมคะทุกคนก็ทุกคนที่ถือสัญชาติไทยก็คือเป็นเจ้าของทุกคนนะคะที่สำคัญนะคะทุกคนปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยมีทุกอย่างนะคะมีทุกอย่างคือครบเครื่องอะไม่ว่าจะเป็นปั๊มสูบลมนะคะอยู่บ้านน้องตียังจ้างสูบอยู่เลยนะคะยังไม่มีปั๊มสูบลมฟรีนะคะทุกคนนะคะยังจ้างสูบอยู่ก็คือจะมีตามแต่ละหมู่บ้านนะคะจะจ้างสูบเขาเรียกว่า 1,000 กีบ 2,000 กีบเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ 1,000 กีบ 2,000 กีบต้อง 5,000 กีบขึ้นเมือนะคะและปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยนะคะยังมีห้องน้ำฟรีที่จอดรถฟรีเอาห้องอาหารซื้อกินนะคะห้องอาหารแล้วก็สถานที่นั่งพักผ่อนเช้าเมื่อยแล้วก็ไปหมอที่สำคัญจอดรถนอนได้นะคะจอดรถนอนได้และอยู่ตามท้องถนนเมืองไทยนี่คือเขตถนนชนบทหรือว่าเขตต่างจังหวัดเนาะตอนนี้จะเป็นทางแยกเข้ามาหมู่บ้านชนบทตำบลจังหวัดนะคะแต่ว่ามีจุดพักรถเนี่ยค่ะจะเห็นจุดพักรถเพิ่มว่าอีก200เมตรนะคะอีก200เมตรมีจุดพักรถนี่คือเรื่องจริงที่เมืองไทยมีนี่คือเรื่องจริงที่น้องตีมานำเสนอนี่นะคะวันนี้น้องตีจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูนี่คือจุดพักรถมีทั้งศาลาพักที่จอดรถฟรีนอนได้นะคะนี่ค่ะมีห้องน้ำฟรีอาบน้ำก็ได้มีทั้งห้องน้ำมีทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็มีทั้งที่พัก ที่เซาอ่ะเป็นศาลาพักนะคะหรือบางจุดบางพื้นที่เนาะทุกคนอย่างที่น้องตีไปเที่ยวนะคะ น้องตีได้แวะนั่งพักศาลามีไฟนะคะมีไฟที่ว่าเพิ่นเรียกว่ามีที่ซักแบก นะคะมีที่ซักแบกให้คนผ่านไปผ่านมาหรือว่า บางครั้งเนาะคนเราก็ใช้โทรศัพท์เยอะหรือว่าใช้กล้องเยอะอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบตก็หมดทีนี้เพิ่นมี ที่ซักแบตนะคะทุกคนมีที่ซักแบตมีที่แบบเขาเรียกว่า ไฟฟ้าค่ะให้เราซักแบตโทรศัพท์ฟรีนะไม่ได้เสียตังค์เลยค่ะทุกคนนะคะ นี่แบบเพิ่นกระจายมาถึงต่างจังหวัดแล้วแต่ก่อนเนาะน้องตีเคยเข้าไปกรุงเทพน้องตีไปเห็นอยู่ที่ป้ายรถเมล์น้องตีก็รู้สึกว่าน้องตีแปลกมากตื่นเต้นนะเพราะว่าน้องตี เลาะไปหลายๆที่หลายๆพื้นที่ก็ไม่มีนะคะอันนี้ภาพที่เราเห็นนี้นะคะทุกคนอย่าอันนั้นก็คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงจริงๆนะคะวันนี้บุกมาทั่วนะคะบุกมาทั่วนี่อยู่ที่นครราชสีมาแล้วนะคะอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะคะทุกคน นะคะที่น้องตีเห็นที่เราเห็นนั้นก็คือ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงน้องตีบุกมาเข้าป่าเข้าดงมาเลยนะคะทุกคนถนนนะคะถนนก็คือเส้นทางเข้าไปไร่ไปนาอย่าเพิ่งดราม่าน้องตีนะคะกำลังจะพาทุกคนบุกทั่วเลยนะคะก็คือพูดว่าหลงทางก็ใช่นะคะทุกคนนี่ค่ะถนนนะคะนี่คือเส้นทางเข้า เพิ่นเรียกว่าพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะพื้นที่ส่วนบุคคลน้องตีหลงทางมานะคะ ที่ถามเพิ่นนี้ก็คือน้องตีจะลัดออกทางใหญ่นะคะเพิ่นก็เลยแนะนำให้มาทางนี้มันจะใกล้แต่ถนนจะ เป็นประมาณนี้อย่าพึ่งดราม่านะคะทุกคนนี่คือพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ และทุกคน คลิปนี้แค่ขำๆนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่า ต้นปลายคลิปนะคะปลายคลิปจะมีสิ่งที่ทุกคน คาดไม่ถึงนะคะทุกคนก็นั่นก็เป็นแบบ เพิ่นยังเกี่ยวข้าวอยู่นะคะเพิ่นเกี่ยวข้าว นะคะบุกมาทั่วเลยนะคะก็คือเพิ่นถามเพิ่นว่าออกมาทางนี้ได้น้องตีก็เลยมานะคะนี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลย้ำว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะถนนหนทางก็คือแค่เป็นทางเข้ามาเป็นทาง มาไล่มานาเพิ่นนะคะ นี่ค่ะโอ้ เกี่ยวข้าวนะคะทุกคนรถเกี่ยวข้าวฝีมือคนไทยนะนกเอียงเยอะมากนะคะเป็นธรรมชาติสุดๆนะคะทุกคนนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนทาง เพิ่นเรียกว่าทางพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ น้องตีก็แต่มาใช้ร่วมเพื่อนนะคะขออนุญาตเพื่อนเข้ามานะคะทุกคนพอดีจะลัดออกทางใหญ่นะคะก็เลยว่าเป็นทางลัดนะคะพอดีบุกเข้ามาชมเรียกว่า มาหาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ น้องตีพาทุกคนมาชมนะคะ แต่ว่านี่ก็คือเข้ามาไร่มานามาลุ
GPS พามาไหม
เอาดีๆ
ทางลงเปียกขนาดเลยล่ะ
หวาดเสียว หวย หัวพาเมียกูไปใส่เนี่ย
GPS GPS พามาครับ
โอ้ย
ทรมานที่สุดที่เคยถ่ายคลิปมา โอ้ GPS พามาครับ โอ้โห
GPS ผม ที่ก็เดียว แต่หมาก็ไล่ฟัดอีกไอ้
มาเลย มาเลย
หมาก็ไล่
มาน้ำแข็งเลย
ออกมาโรงงานน้ำแข็ง